สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่นุก็จะพามารับท่าปักธงฟรีนะครับ มีใครยังไม่ทำกิจกรรมมั่งครับ หรือว่ายังไม่ได้มั้งครับ ก็นี่จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะ มันจะเหลือ 2 อันสุดท้ายนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมภารกิจที่3แล้วนะครับ ให้ล็อกอิน 1 วัน แล้วก็เล่น 3 เกมครับ แล้วก็เล่นกับเพื่อน 4 เกมครับ พี่นุก็เล่นจนครบแล้วนะครับ ในนี้ก็จะมีท่าปักธง 3 วัน แล้วก็ 24 ชั่วโมงครับ ที่เหลือก็จะเป็นบัตรสร้างห้องอาหาร แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวพี่นุจะลองมาเปิดก่อนอันแรกจะได้หรือเปล่า ไป โอ้โห ไม่มีอะไรให้น่าลุ้นเลยนอกจากบัตรสร้างห้อง จัดไป อาหารหมา <laughs> เอามาทำอะไรนี่ อันสุดท้ายแล้ว ขอปักธงเช่าสัก 3 วันก็ยังดีไป โอ้ พอกระทีครับ ไม่ได้นะทุกคน มาดูภารกิจที่2กัน ภารกิจที่2พี่นุยังทำไม่สำเร็จนะครับ มันจะได้ท่าปักธงเช่าอีก 7 วันนะครับ เอาไว้แอคเล่นๆนะทุกคน ใครที่ยังไม่ทำหรือว่ายังไม่ได้ชุดอะไรต่างๆ ก็รีบไปทำนะครับ กิจกรรมก่อนเปิดเทอมนี่แบบของแบบเยอะมากเลยนะทุกคน อันนี้พี่นุก็น่าจะแลกจนหมดแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ทำภารกิจอย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ